สวัสดีครับผมตาหนุ่มมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วนะจ๊ะอ่ะ วันนี้นะครับเป็นวันหยุดนะเป็นวันอาทิตย์นะครับผมก็ เกี่ยวหญ้าอะไรให้วัวแล้วนะครับก็เอาวัวเข้าคอกแล้วนะครับผมก็ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับพอดีว่าผม ซ่อมตัวปั๊มน้ำผมเสร็จแล้วแล้วก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับที่สระน้อยผมนะ อ่ะนะครับผม พอดีว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าต่อกับ charger ตัวไหนแล้วก็ต่อกับลงแบตตัวไหนนะครับผม เนาะผมรู้สึกว่าเอ่อ ตัว charger หน้าสีเขียวๆผมนะครับจะ boost กระแสดีนะ อ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูครับผมเนาะ ก็ อยู่หน้าเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมวันนี้นะครับผมไม่ได้ไปไหน ก็ข้าวก็เริ่มออกรวงแล้วนะครับตั้งท้องก็เริ่มออกรวงแล้วนะจ๊ะ เนาะข้าวก็เขียวเลยนะครับผมเนาะ อ่ะนะครับได้ยินเสียงไหมครับได้ยินเสียงน้ำตกไหมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ อ่านะครับตอนนี้คือมาถึงสระแล้วนะครับก็คือ น้ำพุน้ำตกก็ใช้งานได้แล้วนะครับผมพอดีผมซ่อมมาเรียบร้อยแล้วนะ นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับที่จะดูแนวทางการซ่อมนะก็สามารถกลับไปดูได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ พอดีว่าน้ำมันเข้านะครับตรงปั๊มนะครับมันก็เลยไม่ทำงานนะปั๊มสิบสองโวลต์ผมนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวผมให้ดู ตู้ผมนะครับผมตู้ที่ผมต่อจากตู้ตัวนี้นะ อ่านะครับแผงก็แผงเดิมนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์นะครับโมโนตัวนี้นะ แดดก็ตอนเที่ยงครับผมแดดก็ มีอยู่นะครับแต่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับนี่นะครับผมแผงผมนะ อ่านะครับมานี่นะครับเดินมานี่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 นะครับ ก็เข้าตู้นะครับ นี่นะครับอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ เหมือนเดิมนะครับตู้ผมนี่นะครับ อ่าวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมา ก็เดี๋ยวมาดูนะครับมาดูตัว ชาร์เจอร์หน้าสีเขียวนะครับผมเนาะ ตัวนี้เลยนะครับผมหน้าสีเขียวหัวเป็ดตัวนี้นะ นะครับผมติดตั้งกับตู้ตัวนี้ก็นานแล้วนะครับผมเนาะใช้แต่ระบบแสงสว่างนะครับ ว่าตอนนี้ก็ปั๊มน้ำผมก็ซ่อมเสร็จแล้วนะก็เลยมาต่อกับปั๊มน้ำดูนะครับ ผมก็เลยเผอิญเห็นว่ามัน boost กระแสดีนะตัวนี้นะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวดูนะครับผม ตอนนี้คือแบตก็สี่สิบสององศานะมันบอกแบตด้วยนะครับผม นะแบตตอนนี้ก็ สิบสองจุดห้า โวลต์นะครับนะฮะก็แบตลงมาขีดหนึ่งแล้วนะครับ พี วี ก็ สิบสองจุดเก้า นะครับ พี วี มาจากแผงนะครับผมโวลต์มาจากแผงก็ พี วี นะครับ ห้าจุดห้า แอมป์นะตอนนี้นะครับ boost กระแสขึ้นนะครับ ห้าจุดห้า แอมป์นะครับมันสามารถ boost ขึ้นได้นะตัวนี้นะครับผมนะก็เดี๋ยวผมไล่ดูก่อนนะ ตัวนี้คือมาจากแผงนะครับมาจากแผงก็เข้า charger เลยนะครับผมแล้วก็ ลงมาที่แบตนะครับนี่นะครับ อ่าลงมาที่แบตนะแล้วก็ต่อโหลดนะครับโหลดก็คือหลอดไฟนะครับผมเนาะคราวนี้นะครับผมต่อปั๊มน้ำผมยังไงนะ ผมต่อจาก เอ่อต่อตรงจากแบตเลยนะผ่าน terminal ตัวนี้นะครับผมนี่นะบวกลบมาแล้วก็เข้าเอ่อเบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์บวกลบนะแล้วก็ออกไปที่ปั๊มนะครับผมเนาะอ่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ปิดเบรกเกอร์ก่อนนะดูนะครับว่า กระแสมันจะขึ้นเท่าไหร่นะครับผมเนาะ อ่าเดี๋ยวผมปิดเบรกเกอร์ก่อนนะ อ่าตอนนี้คือผมปิดเบรกเกอร์แล้วนะอ่ามาดูที่หน้าจอครับ แบตตอนนี้คือ สิบสามจุดหนึ่ง โวลต์นะ สิบสามจุดสอง นะครับผม ครับ นะก็ สิบสามจุดเจ็ด นะครับ ก็กระแสก็ ห้าจุดเจ็ด แอมป์นะครับผมนี่ครับ เอ่อดึงกระแสมาชาร์จแบตแล้วนะครับ ห้าจุดเจ็ด เมื่อกี้รู้สึกจะ ห้าจุดห้า นี่แหละครับผมพอผมเปิดปั๊มน้ำด้วยนะ นะครับมันรู้สึกว่ามันจะ boost กระแสช่วยอยู่นะตัวนี้นะครับ แบตมีทั้งหมด สิบสามจุดหก โวลต์นะครับผมตัวนี้นะ ก็มาจากแผงนะครับ พี วี สิบสี่จุดศูนย์ โวลต์นะครับผมก็ ห้าจุดสอง ห้าจุดสาม แอมป์ได้อยู่นะ นะครับผมประมาณนี้นะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะ on เบรกเกอร์นะครับอ่าเดี๋ยวไปเร็วๆกันเลยนะคลิปนี้นะครับผมผมพามาดูปั๊มน้ำผมเฉยๆนะผมซ่อมเสร็จแล้วก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับอ่า on นะครับ on ปั๊มน้ำนะ อ่านะครับ พี วี ขึ้นไปที่ สิบสามจุดสี่ นะครับผม นะครับอ่ากระแส drop ลงนะครับ สี่จุดหนึ่ง สี่จุด สี่จุดหนึ่งสี่ศูนย์ นะครับผมอ่าเพราะว่ากระแสส่วนหนึ่งนะครับมันดึงไปใช้กับโหลดตัวปั๊มน้ำนะครับผมนะ แบต สิบสองจุดหก สิบสองจุดเจ็ด ประมาณนี้นะครับเพราะว่าผมเปิดปั๊มน้ำด้วยนะ นะครับดึงกระแสไปใช้กับปั๊มด้วย พี วี นะครับมาจากตัวมาจากแผงนะครับ เอ่อแอม สี่จุดสาม นะครับ สี่จุดสี่ นะครับผมเร็วมากเลยนะครับผมอ่าดูครับ อ่าแบตตัวนี้ สิบสาม องศานะ สิบสองจุดห้า นะครับแบตนะครับแบตตอนนี้นะณเวลานี้นะครับผม อ่า พี วี มาจากแผงครับ สิบสองจุดเก้า โวลต์นะครับผม อ่าแอมชาร์จขึ้นแล้วนะ ห้าจุดสี่ แล้วนะครับผมนะ ห้าจุดสาม ห้าจุดสี่ นะครับดึง ดึงแอมมาช่วยนะครับ boost แอมขึ้นโอเคอยู่นะตัวนี้ก็ boost ได้อยู่นะครับผมแต่ boost ได้ไม่เยอะนะครับตัวนี้นะ นะครับผมเนาะตอนนี้คือผมเปิดโหลดด้วยนะโหลดก็คือปั๊มน้ำนะครับที่ผมทำน้ำพุนะ นี่นะครับก็ต่อผ่านเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับผมเนาะระบบผมก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะ นี่นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมให้ดู น้ำตกผมก่อนนะนี่นะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผมน้ำตก อันนี้ผมเพิ่งซ่อมนะครับผมปั๊มน้ำผมเพิ่งซ่อมซ่อมนะ ถ้าเพื่อนๆมีอาการปั๊มน้ำมันมีอาการน้ำเข้าหรือหยุดทำงานนะครับผม ถ้าเป็นรุ่น จี พี เอช สองพัน นะก็สามารถแกะออกมาแล้วก็ ทำความสะอาดพวกแกนมอเตอร์นะครับแล้วก็แกนพวก ขดลวดต่างๆนะครับผมใช้น้ำล้างนะครับแล้วก็ตากให้แห้งนะครับผมเนาะ แล้วก็ขัดขัดขัดตรงแกนมันสักหน่อยนะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้นะแล้วก็ใช้ซิลิโคนยานะครับผมยาแนวไม่ให้น้ำมันเข้านะมันก็กลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ อ่านะครับผม ก็วันนี้ผมก็มาติดตั้งตัว เอ่อ ตัวปั๊มน้ำผมให้ดูแล้วนะก็ใช้กับตัว เอ่อ charger นะสีเขียวนะนี่นะครับผม ก็มันสามารถ boost กระแส boost อะไรช่วยได้อยู่นะครับผมตัวนี้นะ ก็ผม ถ้าลองลองก็เป็นลองลงมาจาก เอส ไอ เอ็น อี นะครับตัวที่ผมมีอยู่นะครับผมเนาะ ก็โอเคครับชาร์จก็ชาร์จเร็วอยู่นะชาร์จแบตเตอรี่ก็ชาร์จเร็ว นะครับผมเนาะ อ่ะตอนนี้ผมก็เปิดปั๊มปั๊มไว้ประมาณชั่วโมงแล้วนะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนะ ก็มันก็จะกินประมาณนี้นะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมจะวัดกระแสเพื่อนดูดีกว่านะว่าปั๊มน้ำตัวนี้มันกินกระแสที่เท่าไหร่นะครับอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับกระแสตอนนี้นะครับผมรันมอเตอร์ไปได้ประมาณสักพักหนึ่งแล้วนะนะครับผม กินประมาณสิบแอมป์เลยนะครับผม สิบจุดหนึ่งห้าหนึ่งหก แอมป์เลยนะจ๊ะ โอ้โหกินพอสมควรนะครับผมปั๊มน้ำตัวนี้นะ นะครับกินไปสิบแอมป์เลยนะครับผมนะ นี่นะครับ สิบแอมป์เลยนะ นะครับผม แต่ในกล่องมันบอกนะครับประมาณ ห้าหก แอมป์นะมันไม่ใช่นะครับนี่กินเท่าตัวเลยนะจ๊ะ นี่นะครับกับปั๊มน้ำตัวนี้นะนี่นะครับ นี่นะผมรันไปประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับผมนี่นะครับก็คล้องใส่นี่นะครับ นี่นะกินกระแสเก้าแอมป์นะครับลงมาเรื่อยๆนะ เก้าจุดเก้าหก นะครับประมาณนี้นะครับโอ้กินกินแอมป์มากเลยนะครับเนี่ย ตัวนี้นะครับผมอ่า ดูนะครับผมอ่า จาก charger นะครับตอนนี้คือ แบตก็สี่สิบสององศานะครับ ก็ความจุแบต สิบสองจุดสี่ โวลต์นะครับตอนนี้นะ แบตเตอรี่ลงมาขีดหนึ่งนะครับผม พี วี ก็ สิบสองจุดแปด นะครับ อ่า ก็แอมป์ก็ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดศูนย์ นะครับประมาณนี้แล้วแต่แดดนะครับแดดตอนนี้คือตอนเที่ยงนะ นะครับผมอ๋อ อ่านะครับผมฝากเพื่อนนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กับระบบเล็กๆของผมนะครับเป็นระบบปั๊มน้ำแล้วก็แสงสว่างในบ่อปลาผมนะ นะครับก็กินกระแสอยู่ที่ กินแอมป์อยู่ที่ สิบจุดศูนย์หก แอมป์นะจ๊ะ กับปั๊มน้ำ จี พี เอช สองพัน ตัวนี้นะ นะครับกินที่ สิบ แอมป์นะครับนี่คือใช้งานจริงเลยนะ นะครับโหลดจริงๆเลยนะครับผมใช้งานจริงๆนะรันประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผม อ๋อ นี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบนะ นี่นะครับ อ่านะครับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตาหนุ่มด้วยนะอ่าวันนี้ก็มาเร็วๆไปเร็วๆกันเลยนะครับผมเดี๋ยวจะหาว่าไร้สาระอีกนะ ก็พามาดูระบบเล็กๆของผมนะครับกับ ระบบงานแสงสว่างกับ ระบบปั๊มน้ำผมนะครับที่บ่อปลานะก็ มีก็มีประมาณนี้นะครับมีแบตสามลูกแล้วก็มีแผงนะครับแล้วก็มีชาร์จเจอร์นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมอ่าขอบคุณเพื่อนๆมากครับผมสวัสดีครับ